ปุกปุยแบ่งน้ำผึ้ง หลังจากเดินทางกลับถึงบ้าน ปุกปุยวางโถน้ำผึ้งไว้บนโต๊ะ กลิ่นหอมหวานลอยไปทั่วห้อง เขายิ้มกว้าง ขณะกำลังจะชิมก็มีเสียงเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก เขาเปิดประตูพบกระต่ายน้อยตัวหนึ่งหน้าตาเศร้า สวัสดี ฉันชื่อข้าวปั้น วันนี้ฝนตกที่โพรง ฉันจนไม่มีของกินเลย ปุกปุยฟังแล้วใจอ่อน เขายิ้มแล้วพูดว่า เข้ามาเลย เรามีกลิ่นหอมน้ำผึ้งพอดี เขาตักน้ำผึ้งใส่ถ้วยเล็กให้เพื่อนใหม่ ข้าวปั้นชิมแล้วตาโต หวานที่สุดเลย พวกเขากินไป หัวเราะไป แล้วช่วยกันเก็บใบไม้มาเช็ดโต๊ะ ปุกปุยพูดว่า น้ำผึ้งนี้ได้จากความตั้งใจ และตอนนี้เราได้มิตรภาพเพิ่มด้วย ข้าวปั้นยิ้มกว้าง ขอบคุณนะปุกปุย วันนี้ฉันไม่หิวอีกแล้ว ยังได้เพื่อนใหม่ด้วย ข้อคิด เมื่อเราแบ่งปันจากใจ สิ่งดีๆ จะย้อนกลับมาหาเราเสมอ